นี่รู้แล้ว นี่วะปลานิลนะนะ นี่ปลานิลหนึ่งตัวนะ นี่นะปลานิลมา อืม ดูไม่ใหญ่นะ
ต้องรู้ได้ปะ
สวัสดีผมนะโยผมไม่ใส่เดินป่านะผมนะ วันนี้ก็พาเพื่อนนะมาส่องปลาหัวเขื่อนนะผมนะ ว่าเราจะเจอปลาอะไรนอนอยู่มั่งนะครับผมนะ ก็ถ้าเพื่อนๆไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อเลยนะผมนะก็ยังมาเช่นเดิมสองคนนะทางผ่านก็เลยถ่ายเพิ่มอีกนะ ก็ไปเราไปรับชมแล้วผมนะว่าเจอปลาหรือเปล่า ไปครับผม ไปครับผม เราจะลงไปว่าเราจะเจอปลานอนหรือเปล่านะ
เจอ
นี่โหปลานอนเต็มเลยเพื่อนปลาเล็ก ส่งมาส่งเรื่อยๆนะมีอยู่ตามคนหินนะปลา มันนึงหายไปไหนวะ
ไม่รู้เลย
นี่รู้แล้ว นี่วะปลานิลนะนะ นี่ปลานิลหนึ่งตัวนะ นี่นะปลานิลมา อืม ดูไม่ใหญ่นะ
ต้องรู้ได้ปะ
เออประมาณสองนิ้ว ก็มีคนมาส่องปลานะ
น้ำมันก็ไหลตลอดนะ
ฮะ
น้ำ เฮ้ยน้ำมันลงไปลงไปให้จะต้อง
ผักบุ้งก็มีนะทำเพียบเลย ปลาซิวปลาสร้อยเพียบเลยนะ ตายแล้ว ตรงนี้ย่านโลกว่าที่ย่านไม่ลงเจอปะ
อืม
มีฟังมีปะ
ไม่ปู
ฮะ
ปูปู
ปลาซิว
ปูปู
ปู
เออ
มีด้วยเหรอวะ
นี่ จะลงวะ
นี่ไอตัวนี้นอนนิ่งมากนะเลย เออไม่เป็นไรเลยนะ นิ่งมากเลย
ไม่รู้ ตัวปลาบู่ใช่ไหมเนี่ย
ป้าอะไร
ไม่ใช่ตัวปลาบู่ต้นไม้ แต่ตัวปลาบู่
ตามมึงลาย เขาทำอะไรกันวะ
ใช่
โขกเขื่อนนี่นะบอกมันว่า เออ ปลามันชอบแอบนอนนะ
เดี๋ยวกูแบบ
ไหนวะ
มันเนี่ยมันลงห้วยมันมันจะจะลงห้วยแล้วมัน
ถ้ามึงไปมันก็จะขึ้นมาต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวห้อยจุ๊บไม่น่าห้ามมาตรงนี้
เยอะป่ะฮะโจ๊ก
ที่นู่นมาเนี่ย แต่รู้ไม่ได้อะ แล้วแต่ก็เอาปูมาแล้วลงไปเรื่อยเลย
อืม
เที่ยเดี๋ยวโอ้โหกำลังตาเลย
ห้อยได้อะไร
ห้อยจุ๊บไหม ห้อยจุ๊บห้อยจุ๊บ
ทุกปลาซิวปลาสร้อยอยู่เยอะ เนี่ยปลา มีลูกเอ้ยลูกปลานิลนะตู่
แล้วป่า แล้วป่ามันก็ป่ามันก็มีแล้วมั้ง
ปลาหมีมันก็มานอนนั้นป่านะมึงเห็นเหรอ เมื่อกี้แอบนอนตามรูหินเนี้ย ไม่เจอหรอก ปลามันแอบ มันนอนโล่งๆคงจะกินมันหมดเลยเด็ นะ
อืม
เฮ้ย
ใส่ขี้
ถ่ายอะไรกูจะลงน้ำมันเลยฮะ เฮ้ยหมดเลยหมดเลยครับหมดเลย ลงทั้งตัวเออลงไปผ่าสองข้างเลย แม่ ป่ามุดเยี่ยเนี่ย พวกดำป่าพวกชอบดำแต่โคนหินนะพวกไม่ดำหรอกที่อื่นนะ
อืม
เพราะป่าแอบในโคนหินไง ยี่มึงดำมาข้างล่างปลาตัวใหญ่ปลาตะเพียนปลายี่สกปลานิลเงี้ย แล้วพวกปลามองกันนะเยอะ แต่กูสู้น้ำลึกไม่ได้เลย โอ้ยน้ำมันน้ำขุ่นเหมือนกันนะ
อืม
เฮ้ยมึงขึ้นไปทางเขาหมุนห้วยมึงเจอนี่นะ
ตัดที่เกิด
มันมีปลานี่นะมึง
ที่เกิดไปที่ตกใจเชื่อตัวเหรอวะดิ
น่ะ น่ะ
เนี่ย
อ๋อ ไอเขาเรียกนกอะไรวะ
เอ็ดแล้วก็
มันอยู่กลางวันนะมันมันยืนตัวตรงแล้วมันไม่
มันนอนตอนมืดตอนเช้านอน
บ่า บางทีนะป่าเยอะดำห้วยนะ ดำห้วยตรงที่เราอยู่นี่ป่าเยอะเลยคืนคืนสองจะบาช่อนเลย ตัวใหญ่ด้วย นี่แหละห้วยเดียวห้วยเดียวที่เรานอนนี่แหละเนี่ย ไปอ่ะอยู่ดู มันดูนกเลยนกอะไรนกกระบ้าล่ะ
อืมแล้วก็แบบ
ก็ใช้มูลน้ำไม่ได้นะ เขาใช้มูลน้ำพังหมดแล้วต้องซื้อใหม่ลุง มันว่าเป็นน้ำปลาเล่นแล้วนะ อืม คือปลาเค็ม ไม่ใช่กิ่งไม้ เนี่ยป่าอยู่แบบนี้แหละ แต่มึงไม่เห็นนะ จุ่มน้ำไม่ได้นะ บาละ ยังอยู่ด้วยนมไม่ได้หรอ
อืม อืม
ก็ไปเรื่องเขาคุยกันฟัง เฮ้ยหอยจุ๊บเพียบลูก
อืม
หอยจุ๊บเพียบเลยนะ เพื่อนหอยจุ๊บดิ นะ ใส่กะทิอร่อยนะเนี่ย นี่เยอะมากน้ำมันขุ่นนะนี่นี่ดูหอยจุ๊บนะเยอะมากนะ
อืม แต่ก้อนเล็กไง
นี่โอ้ยมันมันเล็กกว่าเนี่ย
เออ
เออตายนี่กำลังกินเลยเนี่ย นี่เยอะมากเนี่ย มันหอยจุ๊บเนี่ย ที่เราเป็นคนในเมืองมาเก็บคนในเมืองมาเก็บขายตลาดเนี่ย
แล้วไม่ลูกเล็กยังเก็บเหรอนะ
เนี่ยนี่ลูกเนี้ยเนี่ยว่ะเนี่ยกระต่ายก็มันกินเลยนะหอยจุ๊บนะ เยอะนะโอ้โหเนี่ยนี่โอ้โหเนี่ยเล็กเลยนะ นี่ดูไซส์เลยไซส์สวยๆเลยนะหอยจุ๊บนะ เหมือนกับเป็นตัดตูดนะแกงกะทินะเผ็ดๆหน่อยนะ บางคนใส่แกงขี้เหล็กเว้ย
อืม
อร่อยบางคน เฮ้ย
กูจะหล่น กูกลัว
ทำอะไรมึง
กูจะหล่น
เนี่ยเพื่อนดูได้ป่ะ มีปูด้วยอ่ะหอยเพียบเลยนะ นี่ลูกบันนินดู สายใหญ่จัด ดูหอยเลย หอยจุบเยอะมากเอาไปแล้วนงไม่ไม่อยู่แล้ว
กูทำเสียงมึงเลย
ใช่หรอ
อืมที่กูจะล้มมึงจะแบบ ตกใจดีเลย
หอยจุบเยอะใช่ไหมนะ นี่หอยจุบดิ โคตรเยอะเลยหอยจุบ มันเก็บไว้เป็นสิบโลนะโลแพงนะข้างล่าง
อืม
เขาไปขายตลาดเนี่ยโคตรแพงโล หายากด้วยนะมึงอืม แล้วนี่เป็นธรรมชาติแล้วไม่มียาด้วยไง ถ้าพวกเก็บไว้ทุ่งนามียาใช่ไหมนี่ไม่มียา พอตันพิษมึงเดินไม่ไม่หลบกูนั่นแหละ
กูกลัวมั้ย กลัวกูนอนลงไปข้างล่าง
นี่ดูเลยเนี่ยเต็มเลยลุงเนี่ยหนูเห็นเลย เพียบเลยนะ โอ้ย ถือโทรศัพท์มือมือเป็นตะคริวด้วยป่ะ เจอปลายี่สกทำไมวะปลายี่สกตัวสิบโลเนี่ย
กันหัว
<laughs> ฟันโดนเหรอ
โดด ระดับฝีมือกู
โดนหินเลยนะ
อืม
ให้รับมีด
ลุงหนู
นี่ดูหอยดิ หอยเพียบหอยจุ๊บเพียบ
ไม่พอแล้ว เยอะเยอะแล้ว
ใหญ่
เออเกยอยู่เลย
อืมลมอยู่เนี่ยมึงดู
โอ้ขึ้นมา
สมัยก่อนคนเดินไกลกว่านี้ไม่บ่นเลยว่า บ้านบาบูน่าจะหมดแล้วถ้าไม่มีถ้าไม่หมดแล้ว
บาอยู่ข้างล่าง
นะ
นั่งอยู่ข้างล่างบาบัวมัน
ไม่บาบูเจอบางคนเมื่อนั้นเนี่ยเดี๋ยวพาไปส่องเขื่อนลุงมึงมึงจะมึงจะ มึงจะเห็นมึงจะชอบโขดหินนะบาบูเต็มเลย เขื่อนปงแห้งนะบาบูเพียบเลย
มีคนกินเลยที
ไม่เหลือแล้วแต่มัน กูไปส่องคนเดียวไม่ใครไปส่อง นะมึงส่องตอนนี้มึงได้แล้วปลานิลไซส์สามนิ้วสี่นิ้วมึงได้แล้ว หอยจุ๊บไม่เยอะจัดนะขึ้นขึ้นอื่นไม่มีนะมึง
อืม
ข้างบนไม่มีขึ้นหอยจุ๊บ นี่
นกเหรอ
แล้วก็ขึ้นไหนวะกูเจอขึ้นไหนมีคนอยู่ ข้างบนขึ้นมีบ้านเต็มเลย หัวเขื่อน น้ำอย่างนี้มันก็เจอปลาแล้ว
ต้องหยุดต้องหยอดกระสานต้มนะ
กี่กี่พันตันนะ
ร้อนมันไม่พอแล้ว
ไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดยาไม่ลงก็ไปส่องเจอ ไอ้พวกปลานิลมันชอบนอนตามโขดหินนะที่โล่งๆมันก็นอนหรอก
อืม ชอบซอกเข้าไปข้างใน
พวกมันมันนิลไปยึดตกไปตะเพียนครับชอบ เดี๋ยวว่างๆพาไปป่า เดี๋ยวเราทำหมูชุนนี้เสร็จกัน นี่มันคันเบ็ดอยู่ว่ะ มีมีเบ็ดบอลด้วยเลย
อืมไม่มีนี่เชือกลงไหม ไม่มี
คนหาปลา ปลาคนคืนคนตายไปเยอะนะ ฮะ
อืม
คนทั้งเด็กผู้ใหญ่ตายคนแก่ตายเยอะ มึงเจอปลานอกไปยิงปลามากเลย ถ้ามองไม่ฟันแบบกูเมื่อก่อนก็ไปรับไม่ไหวแล้ว ได้ชั่วโมงมาลองชั่วโมงมา
อืม โอ้ยยังชั่วโมงไม่ไหวแล้วมั้ง
อืมมันต้องทางที่มีจังหวะดิ นี่ตัวอะไรกินปลานะมึง เนี่ยนะ นี่มันลอยเลยวะลอยเลือดเหรอ ขี้นกกับนกเลยวะนกยาง
ตาดำ
ด่าน้ำก็ได้บางมือมือกระดำ ไม่มีไป
โอ้ยวะ
บอกตกปลาใคร
ฮะ เป็นไง
ไปขึ้น ขึ้นได้บนลกระวังนะมึง
อือหือ
ระวังก็อดซิลล่ามาเหยียบมึง
โลกได้เหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
พันลี้ นี่ ตรงนู้นก็จะมีไล่คนนะผมนะ ไป นี่เลยวันเหนือคืนนี้พระจันทร์ นี่เลย พระจันทร์สว่าง
ไปไม่กูคิดว่าตาเลยวะ
น่ะ
บ่อยมันดู
ไฟอะไร ไฟอะไร
ว่าตาเลยวะ เดี๋ยวบ่อยมันดู
อ๋อนู่น
ดูบ่อย หมาเนี่ยเหมือนหมาป่าเลย
น่ะ
ดู
เพื่อนมาป่ะ มามามา นี่ มันมาในนะ
หมาหมาตัวเว้ย
ไม่รู้อ่ะ ดูเขา นี่คือเขาส่วน
แต่ไฟนะ
ฮะ
คงไฟ
มันตกปลาป่ะ นี่ นี่ครับดวงจันทร์ นี่นะครับผมนะ ดวงจันทร์ยามค่ำคืนหัวเขื่อนนะ วันดูหัวเขื่อนนี่ โอ้เหรอ มันทางนู้นเหรอ โอ้นะมันเขาละ เขาสวยมากฮะ นี่มันแนวเขานะ นี่เลยนะ สวัสดีผมนะตอนนี้ผมก็ส่องปลาแล้วผมนะมันก็เจอเจอแต่หอยนะหอยจุบเยอะมากนะ ก็ผมสั่งกลับแล้วนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฟังฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด subscribe ผมนะเพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะครับผมนะก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะ สำหรับคนที่ชอบดูถ้าบางคนจะพิมพ์มาถามผมว่า ไม่ไปเมืองลับแลมั่งไปหาสาวเมืองลับแลบอกตรงครับคนอย่างผมเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับผมไปไม่ได้ครับวาสนาไม่ถึงนะ
ไม่มีครับ
ทางเข้าผมยังหาไม่เจอนะผมนะ ก็ เอาง่ายๆแค่นั้นนะผมนะ ก็ คือเมืองลับแลเนี่ยตามตำนานที่ผมเคยได้ยินคนแก่คนเฒ่าว่ากันมาอะไร ไอ้ชั่วอายุคนนะ ต้องมีคนมีบุญนะหรือวาสนาจริงนะ ถึงเข้าไปได้นะหรือคนไม่มีบุญเข้าไปได้ แต่ไม่สามารถออกมาได้นะ
ใช่
ก็อย่างเช่นมีคุณลุงคนหนึ่งบอกฝั่งพม่านะผมเจอทางมันเป็นเขาสูงของพม่านะ มีคนเคยหลงเข้าไปนะแล้วก็เจอ เจอบ้านคนนะเขาบอกว่าเจอเด็กอะตัวเท่าเราเนี่ย
อืม
แต่ผู้ใหญ่ไม่เจอ
ใช่
เราจะเอาอะไรเราต้องขอ ขอแล้วก็เพื่อที่ กินแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีปัญหา ก็ตามนั้นนะผมนะผมผมไม่ไม่มีบุญกับเขานะ ก็แล้วก็อีกอย่างนะพวกแล้วก็มีนะไอ้ตรง ทักไอ้ มันมีอยู่ถ้ำเหมือนกันตรงเนี้ยไอ้
นี่เหรอ